เขียนไว้ดิ เขียนเขียนไว้ระวังเป็ดดุ ระวังไก่ดุว่าเถอะเอ้า
โอ้ ย
กูคือบ่เคยเห็นกูเคยแต่หมาดุอัน
<laughs>
ที่มาหยอกกูนะกูต้มกินคู่มือเนาะ <laughs> ก็ฝัน
เออ
บัดนี้บัดนี้ผมเลยเข้าไป เขาเขาจะเขียนไว้ว่าว่าไปไปเขาไปเสื้อไผ่มูไปหยอกมูยังสินะ
ครับ
ครับผม
ย่างเขาไป ไปซ่องหาเขาอยู่แต่ละตอนมองมองหาเขา มันมาอีหลีบัดนี้เป็ดกับไก่ไล่จิกผมมาเนี่ย
เออ
นี่ตัวทอดกัน นกกระจอกเทศใช่ไหม
โอ้ปัดโท
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวน่ะ
เออเพิ่นเลี้ยงไว้แม่
เออ
ไล่ว่าสวบผม สวบมาผมก็แงกหลังให้เนาะ สวบด่าผมเกือบบาดเดียว ส่งขาดเพ้อเวอร์บาน
เออ เออ
ไหวคือว่าฉัน
แล้วมือมือมาบัดมันเห็นว่ากันในนั้นความฝันเนาะ
อืม เออ
คือว่าฉันนอกบ้านนี่
นี่ไปไป ไล่ผมมันเลี้ยไปคุณมาเนี่ย
อืม
เข้าใจว่าอัน เลี้ยงมาเป็นหมูเลยนะนกแล้วเป็ดแล้วเออนะตัวซ้ำกันมา
ครับ
เออเป็ดกับไก่
เออไป ไปพอที่นั่นก็สวบตะดากผมกบก็
เออ
เข้าใจว่ามันกัดหำโคตรตัวมาซะเขาจะห้องบอกว้ายก็มันญาติเราไป งูหำแรมเลย
อ่า
เออเขาจะว่า เขาจะว่ามันว่ามันกัดหำโคตรขาดหลายแล้วเนี่ยผมยังญาติเลยเขาตัวเรา
แล้วพ่อคนปิดป้ายแล้วเสียเนาะ
เออ
เออระวังหมาดุโอ้ระวังเป็ดดุครับ
เออ
วันนี้ไปฮอดเนาะ
เออ
ยังเลี้ยนไปใส่ไปรีใส่มันก็เห็นเฮาดิ
เออ
นี่ก็อันน่ะ
ครับ
ผมก็ว่าวันนี้ผมจะลองน้ำผมเลยโดดลงลองน้ำ โดดมันก็ว่าอะไรดิมันมันจบระดาเขาว่าจบมันยิงเอาว่ะ
เออ
ผมก็จะ บืนออกแล้วมันมันดึงส่งผมไปส่งผมก็ขี้มาเลย
โอ
เออ
ผมเห็นต้นไม้ต้นไม้เนี่ยผมก็แลกคือต้นไม้กวาดต้นไม้ไปมันขึ้นมาว่าอะไรเออเมื่อวานไข่แล้วเว้ยว่า
้ อ่า
ยังสินะ
โอ
อ่า
้
บัดบัดนี้ผมเอิญหาเจ้าของเขาก็ว่าเจ้าของเขาอยู่ท้องหน้าคุณดิ เจ้าของเขาอยู่ท้องหน้าเขาได้แลกขึ้นมา โอ้ยมันแหกสวบหามโคตรดีว่าซั่น
เออ
บัดนี้เจ้าของกวาดต้นไม้อยึดโลกก็บ่ได้บัดนี้บ่มีส่งเนาะอายคนก็อายบาด
เออ
อ่าเป็ดแหบไปเมื่อแล้วที่ครับ
เออนี่ละนี่ละเออ
<laughs>
เออพ่อจะเออมาจากไหนขึ้นมาจากที่เหรอเออคาถามมาเออมาหาอันหมู่ผมนี่ละ
เออ
ผมดูเป็ดนั่งเตรียมอยู่นี่ก็เป็ดกับไก่นั่งเตรียมตาราง
อืม
เออ
ผมก็ว่ากล้าลงเนาะมันจะจิกดากอีกเนาะ
อ่า
เออ
นั่นแหละนี่เป็นที่มาของความฝัน
ครับ
อ่า
มันสิเข้าบ่
ครับผม
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเอิ้นผมลงมา ผมเลยพาอันไปนั่งในบ้านเพิ่น
อืม
บัดนี้ผมก็ขึ้นมาบัดนี้ผมจนเมียเด้ ฝันหลายจนเมีย
<laughs>
มันจิกดากเนาะ
เออมัน
เออ
สวบกบกบหลุดเลย
ไร เข้ากับเรียน
เออ
มันสิแหบหำเฮามันแหม
หนีมาจากที่เสียเนาะ
<laughs> แหบบังเอิญกับว่าได้ไม่แหบหำมาดิ
เออผมก็แพงไว้เนาะผมกวาดไปตั้งแต่ที่เราส่งก็เอาไปเนาะมันหลายตัวเลย
<laughs> ครับ ครับ
บัดนี้ถามมา อะไรวะมันก็หลายตัวแท้มันไม่ยาละห้าหกตัวพุ่นนี่ว่าซั่น
เออ
เออ
เป็ดสายพันธุ์ใหม่ครับเออ
อ่า
อืม
เป็ดสายโหด
เออครับเออกับไก่สายพันธุ์ใหม่มันปากเปียกๆคือกัน
เออ
มีห้าหกตัว
นี่หาหกตัว
อืมอืม
แม่นเพิ่นว่าพี่พี่ยังละห้าหกตัวว่าซั่นแล้วเว้า
เออเออโอ
ของบ้านเพิ่นว่าติครับ
ครั้บเดี๋ยวผมตีแบบนั้นเดี๋ยวผมตี
อืม
โอ้
ให้เด้อ เอฟ
โอ
ซี ล้องตีพิจารณานำกัน
ครับครับ
ครับผม
ผมจะตีเป็ดเป็นแปดมัน
เออ
ครับ
ว่า
ครับ
ผม
เจ็ดเป็นแปด
เออ ไก่เป็นเก้า
โอ
ครับอื้ ม
นี่ล่ะได้ว่าบัดนี้ผมจะตีให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งว่าสิถือบ่ผมความฝันผมจะตีเอง
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมตี เอ่อห้าหกตัวผมตีหกแปดหกเก้า
ครับครับ
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
ครับอืมอืมอืมหกแปดหกเก้าห้าแปดห้าเก้าอ้าวคือแล้วไว้บาทนี่ครับ
หกแปด เก้า ห้าแปด
เออ
ห้าเก้า
เออแต่ผมว่าไม่มีหาหกตัวยังละหาหกตัวเห็นว่าผมเลยจับใส่เป็ดใส่ไก่
แม่ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวอยากถือเลขสามตัวผมจัดให้อีก
อืม ครับ
เอาศูนย์ใส่แล้วผมศูนย์หลาย
เออเออเอออืม
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้าเอาครับบัน
ศูนย์หกแปดเออไม่ถือ
ศูนย์หกแปด ครับครับเอานี่ครับ
เออแล้วก็ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าเก้าครับเนาะ
ครับครับอืม
ผมศูนย์อะไรแล้ว ด่าผมยิบขาดเหมือนเนาะมันยิงเอาเนาะ
เออ ครับครับ <laughs> อืมอืม
ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้าครับอืม
ครับ
ลากาศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าเก้า
โอ้โอ้เอา
เออแม่นแล้วล่ะก็ได้หกเก้านี่เพราะเห็นแล้วเก้าแล้วดีใจเลย
อืม ครับ แม่น
อืม
เอามาเรื่องของเนาะ
โอ้เออ ครับอืม
แต่ว่ามันความฝันอะไรอยากให้
ครับ
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ก่อนลงทุนเอาไปพิจารณาเบิ่งเหตุการณ์บ้านเบิ่งถ้ามักจังเอาดิ
ครับ
ถ้าบ่มักบ่เอา
นี่นะทุกคน
โอ้
คือของผมน่ะ ผมฝันโดยตรงมาซื้อของผมโดยตรง
ครับผม
จังซี่นะ แล้วผมก็บ่แพงบ่กัก
อืม
ไม่แพงก็มาเอาน้ำผมนี่
อืม
ได้คักหลาย
อืม
มี เป็ดกับไก่มีอย่างละห้าหกตัวอะไรครับ
ครับผม
แต่เราได้ตีไปหกเก้าหกแปด ถ้าชอบสามตัวอยากถูกสามตัวเอาศูนย์ใส่
ครับ
ครับผม
เออ
อืม
ศูนย์หกเก้า
อืมศูนย์หก
ครับ
ศูนย์หกแปด
เก้าศูนย์หกแปด
ครับผม
จัดไปอย่าให้มันเสีย
อ่า ครับ
<laughs> อัลบั้มชุดนี้ขึ้นมาต้องถูก
อืม
เพราะว่าความฝันผมผมไม่เคยผิดเลยตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วมา
ครับอืม
ผิดงวดเดียวสี่สองสองกับหนึ่งเก้าผมมาซื้อสี่สองสองสี่นะ
<laughs>
ครับผม
เออ
ผมไม่ได้เอาเบิ้ลซื้อ
เออ
งวดนี้ต้องเข้า
เออ
งวดนี้ต้องเข้า
ครับ
เอฟ ซี ต้องได้
ครับผม
มันมาล่ะ
ครับ
ผู้ละเขาหน้าป่าแล้ว
ครับ
เออ
เอฟซี ยังมาหาผมยังมา มันค่าบ้านเมืองเขาให้มันสงบลงก่อนเนาะ
ครับ ครับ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 
เรื่องโควิดนี่แหละ
รับชมเอาเนาะเสีย
เออรับช่องทั้งช่องเอาพูดได้เบื้องทั้งช่องเลยเนาะ
ครับ ครับ
เห็นคลิปนี่ไก่เพิ่นถึงเลขจังสินะ
ครับครับสาธุสาธุ
เอองวดหน้าคือมัน บ้านเมืองเขาที่เขาทางจังมาหาผม
ครับ
แล้วเราลำด้วยด้วยเด้อลำด้วยทุกคนเฮงๆ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ครับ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 
เออ